KRM Performance วนา Knife นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำตัวมีดที่หนุ่มสวนยางใช้อีกเล่มหนึ่งนะครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมนะครับ ภายใต้แบรนด์ KRM Performance นะครับ KRM ย่อมาจากคนรักมีดนะครับ เป็นแบรนด์มีดของไทยนะครับ ที่เทคโนโลยีหนุ่มสวนยางว่าไม่แพ้ ไม่แพ้ใคร ในประเทศหรือในโลกนี้นะครับ มีเทคโนโลยีในการผลิตมีดที่ ดีสูงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งเป็นมีดไซส์กลางนะครับ ที่หนุ่มสวนยางมี รุ่นวานาไนฟ์นะครับ มาชมกันเลยนะครับ การใช้งานพอสมควรนะครับ เนื่องจากมีดเล่มนี้หนุ่มสวนยางได้มาประมาณหกปีแล้วนะครับ หกปีแล้ว ยังไม่เคยส่งไปกลับไปรับมีด ที่โรงมีดเลยนะครับ จะรับเฉพาะใช้หินละเอียดในการแต่งคมแค่นั้นในบางส่วนนะครับ วัสดุของ มีดตัวนี้ใช้เป็นเหล็ก แอล หก นะครับ เหล็ก แอล หก ซึ่งว่ากันว่าเป็นเหล็กที่รับแรงกระแทกได้ดีนะครับ เป็นเหล็กที่อบชุบแล้วได้ความแข็งแกร่งแข็งแรงรับแรงกระแทก แต่ว่ามีข้อเสียเรื่องการต้านสนิมนะครับ มีดที่ใช้เหล็ก แอล หก เนี่ยการต้านสนิม อาจจะไม่ดีเท่าเหล็ก ดี สอง หรือเหล็ก เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ Bowler นะครับ แต่เรื่องสนิมเราสามารถดูแลกันได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ในเรื่องของอการใช้งานหนักนะครับ แอล หก จะได้ ได้เปรียบกว่าเหล็ก ดี สอง หรือเหล็ก เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ มีดตัวนี้นะครับ ใบมีดยาว เจ็ด นิ้วนะครับ สันมีดหนาอยู่ ห้า มิลนะครับ เป็นมีดที่เข้ากันนะครับ ในส่วนของตัวด้ามนะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณนะครับเดี๋ยววัดดู ห้า นิ้วนะครับ ประมาณเกือบ ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ใบมีดยาว เจ็ด นิ้วนะครับ มีดตัวนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง KRM Performance นะครับ กับ Wana Knife นะครับ แบรนด์มีดผู้ผลิตจากลุ่มน้ำป่าสักนะครับ ก็จะมี โลโก้นะครับ เป็นลักษณะตัวนี้นะครับของคุณปุ้ม แล้วก็มี โลโก้ของ เค อาร์ เอ็ม นะครับ ผลิตร่วมกันนะครับ ด้วยการออกแบบของคุณปุ้มนะครับ ปุ้ม Wana Knife นะครับ แล้วก็เป็นการผลิตมีดโดยแบรนด์ KRM นะครับ คอนเซปต์ของมีดตัวนี้ก็คือ ทางผู้ผลิตเนี่ยต้องการมีดที่ลักษณะคล้ายๆกับ มีดที่ไว้สำหรับในการสับกระดูกนะครับ เนื่องจากว่า กระดูกเนี่ยเป็นสิ่งที่แข็งนะครับ ถ้าหากเราเราใช้คมมีดตรงๆในการสับเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็เลยออกแบบนะครับบริเวณสันมีดเนี่ยให้เป็นลักษณะที่มีคมแต่ไม่ใช่คมที่ที่คมเฉียบนะครับ เป็นคมเหมือนกับเป็นขวานเล็กๆนะครับ ที่ใช้ในการ เลาะกระดูกนะครับ เช่นกระดูกกระดูกหมูกระดูกวัวใหญ่ๆเนี่ย เราใช้สันมีดเนี่ยเคาะ สับให้แตกก่อนแล้วก็ใช้มีดเนี่ยตัด ก็จะทำให้ ความคมของมีดนั้นไม่เสียนะครับ ในส่วนของใบมีดนะครับ มีความกว้างอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ จุดที่กว้างที่สุดเนี่ยประมาณสองนิ้วนะครับ การเข้าด้ามมีดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับมีดในแบรนด์ เค เอ็ม ลักษณะของมีดเข้ากันแบบนี้นะครับ ซึ่ง เท่าที่เห็นนี่จะมีอยู่ สองสาม รุ่นนะครับ ที่จำได้นะฮะอาจจะมีมากกว่านั้นก็คือวานาไนฟ์ตัวนี้นะครับ มีแบมบูนะครับ แล้วก็มีควานช้างนะครับ ในตัวใบมีดเนี่ยจะมีเหล็ก เหล็กยาวมาสุดนี้เลยนะครับ การทำของแบรนด์ เค เอ็ม นี่คือเขาจะใช้ไม้นะครับ เป็นแท่งตันๆสี่เหลี่ยม แท่งใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เหล็ก ข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วก็เข้าเกลียวด้วยน็อตนะครับ จะมีรอยนะครับ รอยในการเข้าเกลียว เห็นไหมเอ่ย เป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ หลังจากที่ประกอบทุกอย่างลงตัวขันให้แน่นแล้วเนี่ย แบรนด์ เค เอ็ม ก็จะใช้การเจียนะครับ เจียทั้งเหล็กทั้งไม้เนี่ยออกเพื่อให้ได้ลักษณะ ด้ามในรูปไข่ นั่นหมายความว่าวัสดุ ที่สูญเสียไปเนี่ย น่าจะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความแข็งแรงนะครับ มันจะไม่เหมือนกับมีดทั่วไปที่เวลาเข้าฝักเนี่ย มันจะเป็นมีดแบบเป็นเหล็กแหลมๆมาใช่ไหมครับ แล้วก็ทำด้ามออกมาแล้วทีนี้ก็เจาะ เจาะแล้วก็ยึด เอาตัว รอยต่อไม่มีดเนี่ยยึดเข้าไปในด้ามนะครับ ซึ่งแล้วก็หยอดด้วยคลั่งหรือว่าพลาสติกเนี่ย แบบนั้นเนี่ยความแข็งแรงในการตัดฟันตัดเฉือนการใช้งานหนักๆเนี่ยโอกาสที่ใบมีดหลุดเนี่ยมีแต่ว่าลักษณะนี้นี่โอกาสที่หลุดเนี่ยยากมากนะครับ แล้วก็ตัวส่วนไม้นะครับ ไม้ของแบรนด์ เค เอ็ม เนี่ยเขาจะเป็นไม้ไม้ไม้ลายนะครับ หรือไม้ไม้ปุ่ม ที่เป็นไม้เก่านะครับ แล้วก็นำมา อบชุบนะครับ แล้วก็อัด นำไม้เนี่ยเข้ามาอยู่ในถังสุญญากาศ แล้วก็ใส่เรซินเข้าไปอัดเพื่อให้เรซินเนี่ย เข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อไม้ที่แห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ก็จะรักษาตัว ทำให้ไม้นี่คงรูปนะครับ แล้วก็แห้งสนิท แล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำของแบรนด์ เค อาร์ เอ็ม นะครับ ซึ่ง หนุ่มสวนยางมองว่ามันเป็นการทำงานที่ต้นทุนสูงนะครับ แต่แลกมาด้วยคุณภาพที่สูงตามนะครับ มีตัวนี้ใช้งาน หนักพอสมควรนะครับ ในระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ได้ครอบครองนะครับ ก็ ถือว่า คงทนแข็งแรงนะครับไม่มีการแตกการหลุดการคลอนนะครับ ความคมก็รักษาได้ดีตามลักษณะของมีด แอล หก นะครับที่ผ่านกรรมวิธีในการอบชุบนะครับ ของแบรนด์ เค อาร์ เอ็ม นะครับ แม้ผิวจะเป็นสนิมนะครับซึ่งเป็นธรรมดานะครับมีด เหล็กนะครับ เหล็กไฮคาร์บอนก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีสนิมแล้วก็สามารถดูแลรักษาได้นะครับ แต่สนิมของเหล็ก แอล หก เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ เหล็กที่ตีมีดทั่วไปนะครับสนิมที่เกิดจากตัวนี้นะครับมันจะไม่เหม็น นะครับก็เป็นสิ่งที่ที่แปลกดีที่หนุ่มสวนยางเพิ่งเคยเจอเวลาขึ้นสนิมปุ๊บเนี่ยเราดมดูมันจะไม่กลิ่นของเขาอะครับมันจะไม่เหมือนกับ สนิมที่ขึ้นในเหล็กเหล็กเหล็กไฮคาร์บอนทั่วไปนะครับจะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าเราใช้งานนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับก็จะไม่ไม่ค่อยเจอนะครับแต่ว่าหนุ่มสวนยางเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ใช้ลุยฝนนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแลมันก็ทำให้เกิดสนิม แต่มีดแบรนด์นี้นะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับตลอดชีวิตพูดง่ายๆหากเราอยากได้ผิวที่มันสวยนะครับ เราก็สามารถส่งไปกลับไปที่โรงมีดนะครับโรงมีดก็สามารถที่จะ ทำการนะครับปรับผิวมีดนะครับ ลงนะครับให้เหมือนกับออกมาจาก จากโรงมีดนะครับแต่ว่าก็จะเสียความหนาไปบ้างนะครับ ผมสวนยางมองว่ามันไม่มีความจำเป็นนะครับเพราะว่ามีดเป็นมีดใช้งานนะครับ เราซื้อมาใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อมาดู มันเป็นมีดที่ใช้งานในส่วนของมีดได้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับ ก็ เอามาแชร์นะครับให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านได้รับชมนะครับ ภายใต้แบรนด์ KRM Performance นะครับรุ่น WANAKNIFE นะครับ ใบเจ็ดนิ้วนะครับ มีดคนไทยที่คุณภาพดีระดับต้นๆนะครับในบ้านเรา ที่ น่ามีไว้ครอบครอง สักหนึ่งเล่มนะครับ ให้ดูการจับนะครับการกริป เราสามารถจับยาวได้นะครับจับ เพื่อต้องการรายละเอียดในความ กำลังนะครับความแม่นยำหรือจะจับ แบบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ ในส่วนของมีดนะหรือของมีคมเนี่ยหนุ่มสวนยางก็จะทำ playlist เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ ในส่วนของเรื่องของ ของมีคมนะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนแบรนด์ เค เอ็ม เนี่ยเขาจะเน้น ซองมีดนะครับ ซองมีดที่ออกจากแบรนด์ เค เอ็ม จะเป็นซองมีดที่ทำจากไข่เด็กนะครับ มีหลากหลายสีนะครับแต่หนุ่มสวนยางชอบสีดำ สามารถกลับ ตัวเหน็บเข็มขัดเนี่ยไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับมันจะยึดด้วยสกรูนะครับ เหล็กล็อกตัวนี้สามารถ น่าปิดได้ง่ายนะครับ ดูลักษณะของการใช้งานนะครับ หนุ่มสวนยางใช้งานไม่ถนอมเลยนะครับ ก็ตากฝนตากอะไรไปนะครับ เวลา เราไปใช้ชีวิตในป่าหรือว่าทำงานเนี่ยมันก็มีธรรมดานะครับ สนิม แต่ว่าก็ยังคงความแข็งแรงไว้อยู่นะครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยนะครับ มีดแบรนด์ เค เอ็ม เนี่ยเขาจะใส่ใจความปลอดภัยนะครับ เวลาเรา ใส่มีดลงฝักแล้วนะครับ เขาจะหุ้มนะครับ หุ้มฝักไว้ค่อนข้าง แน่นหนานะครับ ขึ้นมาถึงตรงเกือบกึ่งกลางของด้ามมีด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเรื่องคมมีดจะบาด เป็นการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็เพื่อความคงทนแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามีดมันจะหลุดจากจากฝัก ตกหายนะครับ โอกาสยากมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องหนุ่มสวนยางในสวนเพลสของมีคมครับผม สวัสดีครับ